วันนี้เราจะมาแกงปลานะคะ แกงปลานิลใส่ใบยอค่ะ ผัดพริกแกงกับกะทิให้เหลืองๆหอมๆเลยค่ะ ผัดพริกแกงกับกะทิจนเหลืองหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ดับคาวแล้วค่ะ ใช้น้ำส้มสายชูค่ะ นำปลาลงมาผัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบยอลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบยอลงไปเลยค่ะ ใส่ใบยอเยอะๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบตัวนะคะ กินผักเยอะๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ ใบยอของเราก็ยุบลงแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ ชิมรสนะคะ อร่อยแล้วค่ะ แซ่บ รอปลาสุกอีกสักนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงปลาใส่ใบยอนะคะ น่าทานไหมคะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ